ว่ากะยาบ่บ่เป็นหยังดอกน้อยจ้าเบิ่งสมหมายก็ใส่พายถ่ายรูปไว้ก็หลงทาง <coughs> หลงทางไปที่นี่บ่หลงละ ซอยนี้ก็ไปนี่ละจ้าไปทางไปรษณีย์ เบิ่งเด้อสุคนได้อจ้าตุดกินโชคหมานร่ำรวยได้อจ้า กะหมู่พวกเพื่อนฝูงก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันสมหมายก็เป็นกำลังใจให้หมู่คือกัน เอ้อฮักและคิดฮอดหมู่สู่กูสู่คน ผ้าพันคอผืนเก่าละจ้าแต่ว่าเฮาก็ <laughs> มาแล้วเฮาก็ซักเนาะ นี่ละมันบ่แกงดีอยู่เด้นี่ละจากจากสองลักไฟสุดท้ายหูจักความละเด้อมองใดมันมืดให้ให้เบิ่งมันทางมองใดมันแข็งให้เบิ่งเจ้าของ เพิ่นละสิว่าเฮาเป็นบ้าในถ่ายรูปไว้ก็หลงทาง <coughs> หลงทางไปที่นี่บ่หลงละ ซอยนี้ก็ไปนี่ละจ้าไปทางไปรษณีย์ เบิ่งเด้อ ว่ากะยาบ่บ่เป็นหยังดอกน้อยจ้าเบิ่งสมหมายก็ใส่ผ้าละสาให้สถานการณ์มันก็ ฮักและคิดฮอดได้จ้าให้เฮงๆปังๆสุขุย่างบนเบิ่งในทางมาคนนี่ล่ะแกงเด้ แต่ว่า ไล่ไล่ไล่มา มองย่างไปนี่บัดทางนี้สิมืดเด้บัดนี้ มันเป็นจังซี่ ว่ากะยาบ่บ่เป็นหยังดอกน้อยจ้าเบิ่งสมหมายก็ใส่ผ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ้าเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนตูเนาะ จากการรายงานกิจวัตรประจำวันเงียบเงียบ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้านี่ อันนี้แหละคือสัญลักษณ์ของสมัยตะกี้สมัยกันนะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปประสีประสา อันนี้ก็ ดาพันก็ผืนเก่าละจ้าแต่ว่าเฮาก็ <laughs> มาแล้วเฮาก็ซักเนาะ นี่ละมันบ่แกงดีอยู่เด้นี่ละจากจากสองลักไฟสุดท้ายก็ มาเป็นตะยูตะยูจ้าสมัยก็ยังไม่ปังหลักปักฐานอยู่แต่ว่าก็ เบิ่งว่าชีวิตมันสิเป็นไปจั่งใดจ้า เดี๋ยวนี้กันนะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปประสีประสา อันนี้ก็ได้ถ่ายรูปไว้ก็หลงทาง <coughs> หลงทางไปที่นี่บ่หลงละ ซอยนี้ก็ไปนี่ละจ้าไปทางไปรษณีย์ เบิ่งเด้อให้ถ่ายรูปไว้ก็หลงทาง <coughs> หลงทางไปที่นี่บ่หลงละ ซอยนี้ก็ไปนี่ละจ้าไปทางไปรษณีย์ เบิ่งเด้อให้ไปนี่ละสมาธิได้ย่างมืด แต่ว่าก็ได้ใส่ไอ้ ไอ้ไฟโทรศัพท์เอาจ้าไฟหน้าโทรศัพท์เอาย่างจังซี่นะ เข้าใจ <coughs> เป็นเมืองบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าก็สมัยก็พ่อเยากะ มาเป็นตะยูตะยูจ้าสมัยก็ยังไม่ปังหลักปักฐานอยู่แต่ว่าก็ เบิ่งว่าชีวิตมันสิเป็นไปจั่งใดจ้า เดี๋ยวนี้พันก็ผืนเก่าละจ้าแต่ว่าเฮาก็ มาแล้วเฮาก็ซักเนาะ นี่ละมันบ่แกงดีอยู่เด้นี่ละจากจากสองลักไฟสุดท้ายสองนาทีแล้วสมัยก็สิเฮ็ดกับสักสามนาทีจากกะซาลากะ สิ่งกลางๆย่างเป็นเพื่อนเจ้าของ ให้กำลังใจเจ้าของปัญหาลอยละสาให้สถานการณ์มันก็ ฮักและคิดฮอดได้จ้าให้เฮงๆปังๆสุข สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ้าเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนตูเนาะ จากการรายงานกิจวัตรประจำวันเงียบๆแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้านี่ อันนี้แหละคือสัญลักษณ์ของสมัยตะกี้สมัยแปดจ้าค่ะบ่เป็นหยังดอกเฮาก็สู้ไปเนาะ มื้อนี้ก็สิเสียงบ่ดังปานใด <laughs> เพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายเล่าวที่เฮ็ดให้กลุ้มใจได้แบบนี้แหละสมัยสิได้ย่างมืด แต่ว่าก็ได้ใส่ไอ้ ไอ้ไฟโทรศัพท์เอาจ้าไฟหน้าโทรศัพท์เอาย่างจังซี่นะ เฮ้ยจะถ่ายรูปไว้ตัวหลงทาง <coughs> หลงทางไปที่นี่บ่หลงละ ซอยนี้ก็ไปนี่ละจ้าไปทางไปรษณีย์ เบิ่งเด้อตกตอนกลางคืนจ้าตอนตอนนี้เศร้าแล้วก็คอยย่างเอา หนาวจ้ะเนี่ย เบิ่งทิวทัศน์ไปทางสิย่างไปเนาะเบิ่งกันแรกตกตอนกลางคืนจ้าตอนตอนนี้เศร้าแล้วก็คอยย่างเอา หนาวจ้ะเนี่ย เบิ่งทิวทัศน์ไปทางสิย่างไปเนาะเบิ่งกันแรกก็ <laughs> ถูกปิดกันอยู่เด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงก็เปิดค่าการมองเห็นให้แน่จ้า เพราะว่าบัดยามสมัยคอมเมนต์สมัยยามพิมพ์สมัยก็บ่เก่งได้แบบนี้แหละสมัยสิได้ย่างมืด แต่ว่าก็ได้ใส่ไอ้ ไอ้ไฟโทรศัพท์เอาจ้าไฟหน้าโทรศัพท์เอาย่างจังซี่นะ เฮ้ยจังกันนะแต่ว่าก็เฮ็ดไปประสีประสา อันนี้ก็ <laughs> เบิ่งมือ ทางนี้ก็ไปของเจ้าของเนี่ยก็สามสามลักไฟเริ่มต้นเนาะนี่ <laughs> หูบัดนี้เบิ่งมือ ทางนี้ก็ไปของเจ้าของเนี่ยก็สามสามลักไฟเริ่มต้นเนาะนี่ <laughs> หูบัดนี้อยู่เนาะ จากการรายงานกิจวัตรประจำวันเงียบเงียบ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้านี่ อันนี้แหละคือสัญลักษณ์ของสมัยตะกี้สมัยแปดจ้าค่ะบ่เป็นหยังดอกเฮาก็สู้ไปเนาะ มื้อนี้ก็สิเสียงบ่ดังปานใด <laughs> เพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายเล่าวที่เฮ็ดให้กลุ้มใจ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ้าเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนตกตอนกลางคืนจ้าตอนตอนนี้เศร้าแล้วก็คอยย่างเอา หนาวจ้ะเนี่ย เบิ่งทิวทัศน์ไปทางสิย่างไปเนาะเบิ่งกันแรกไปแปดจ้าค่ะบ่เป็นหยังดอกเฮาก็สู้ไปเนาะ มื้อนี้ก็สิเสียงบ่ดังปานใด <laughs> เพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายเล่าวที่เฮ็ดให้กลุ้มใจ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ้ะเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนย่างบนเบิงในทางมาคนนี่แหละแกงเด้แต่ว่า ไล่ไล่ไล่มา มองย่างไปนี่บัดทางนี้สิมืดเด้บัดนี้ มันเป็นจังซี่ ว่ากะยาบ่บ่เป็นหยังดอกน้อยจ้าเพิ่งสมัยก็ใส่ผ้าพันคอผืนเก่าละจ้าแต่ว่าเฮาก็ <laughs> มาแล้วเฮาก็ซักเนาะ นี่ละมันบ่แกงดีอยู่เด้นี่ละจากจากสองลักไฟสุดท้ายไปนี่ละสมัยสิได้ย่างมืด แต่ว่าก็ได้ใส่ไอ้ ไอ้ไฟโทรศัพท์เอาจ้าไฟหน้าโทรศัพท์เอาย่างจังซี่นะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ๊ะเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนตกแปดจ้าก็บ่เป็นหยังดอกเฮาก็สู้ไปเนาะ มื้อนี้ก็สิเสียงบ่ดังปานใด <laughs> เพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายเล่าวที่เฮ็ดให้กลุ้มใจแล้วก็ มาเป็นที่อยู่ที่อยู่จ้าสมัยก็ยังไม่ตั้งหลักปักฐานอยู่แต่ว่าก็ เบิ่งว่าชีวิตมันสิเป็นไปจั่งใดจ้า เดี๋ยวนี้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ๊ะเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนตกนะแต่ว่าก็เฮ็ดไปประสีประสา อันนี้ก็ ในหูจักความแล้วเด้อหม้องใดมันมืดให้ให้เบิ่งมันทางหม้องใดมันแจ้งให้เบิ่งเจ้าของ เพิ่นละสิว่าเฮาเป็นบ้าไง <coughs> เป็นเมืองบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าก็สมัยก็พออยู่เด้อเบิ่งไปทางนี้ จากะ แบบว่า ทางนี้เขาเจ้าก็มืดมืดแต่แต่ที่ทางเจ้าของสิย้ายถ่ายรูปไว้ตัวหลงทาง <coughs> หลงทางไปที่นี่บ่หลงละ ซอยนี้ก็ไปนี่ละจ้าไปทางไปรษณีย์ เบิ่งเด้อ ว่ากะยาบ่บ่เป็นหยังดอกน้อยจ้าเพิ่งสมัยก็ใส่ผ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ๊ะเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนที่หูจักความแล้วเด้อหม้องใดมันมืดให้ให้เบิ่งมันทางหม้องใดมันแจ้งให้เบิ่งเจ้าของ เพิ่นละสิว่าเฮาเป็นบ้าไง <coughs> เป็นเมืองบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าก็สมัยก็พออยู่เนาะ จากการรายงานกิจวัตรประจำวันเงียบเงียบ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้านี่ อันนี้ล่ะคือสัญลักษณ์ของสมัยตะกี้สมัยก็ หมู่พวกเพื่อนฝูงก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันสมัยก็เป็นกำลังใจให้หมู่คือกัน เอ้อฮักและคิดฮอดหมู่สู่กูสู่คน ไปสองนาทีแล้วสมัยก็สิเฮ็ดก็สักสามนาทีจากะศาลากะ สิ่งข้างๆย่างเป็นเพื่อนเจ้าของ ให้กำลังใจเจ้าของปัญหาลอย สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> เอาชีวิตประจำวันเลยนะจ๊ะเนาะอะไรกำลังย่างจ้า มื้อนี้ ฝนตกนะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปประสีประสา อันนี้ก็ ย่างบนเบิ่งในทางมาคนนี่แหละแกงเด้แต่ว่า ไล่ไล่ไล่มา มองย่างไปนี่บัดทางนี้สิมือได้บัดนี้ มันเป็นอย่างเศร้ากา แม่เป็นที่อยู่ที่อยู่จ้าสมัยก็อยากไม่ปังรักปักฐานอยู่แต่ว่าก็ เบิ่งว่าชีวิตมันสิเป็นไปจังไดจ้า เดี๋ยวนี้อยู่เนาะ จากการรายงานกิจวัตรประจำวันเงียบเงียบ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้านี่ อันนี้แหละคือสัญลักษณ์ของสมัยตะกี้สมัยละสาสถานการณ์มันก็ ฮักและคิดฮอดได้จ้าให้เฮงปังปังสุขุดีละสาสถานการณ์มันก็ ฮักและคิดฮอดได้จ้าให้เฮงปังปังสุขุดูเนาะ จากการรายงาน